เฮ้ย บ้านไหนพี่เล็บมั่ง นั่งดูเร็ว ดี
ฮะ
ดี
ปวดขี้ ไม่พาไป
ไป
ร้องไห้สิ เออร้องไห้ก่อน
เดี๋ยวไม่ไม่ได้
ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเด็กรับ
แม่ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเด็กรับ
แม่ชื่ออะไรครับ
แม่
แม่ชื่ออะไร
แม่ปูบอ
เออพ่อชื่ออะไร
บอดูไปดี
พ่อชื่อพี่เจนี่พ่อ พี่เชอะไรพี่เชชื่ออะไร ชื่อจริงพี่เชชื่ออะไร เชฟชื่ออะไรสุ สุวิอะไร ชื่อเชฟชื่ออะไร พาไปล้างตูดดิ
ไปล้างดู
เออชื่ออะไร
ดีดี
พาใครไปล้างตูด
ดูพี่ดี
พาใครไปล้างตูด
ดูพี่ดี
ฮะ
ดูพี่ดี
เฮ้เชฟชอบกินข้าวอะไร
บอเปียล้างดู
เชฟกินข้าวกับอะไร
บอเปียล้าง
กินข้าวกับอะไร
แม่ล้างดู
ฮะ
แม่ล้างดู
ให้ใครล้าง
แม่
แม่ แม่ล้างตูดให้นี่
บอ
ใครล้างตูดให้
บอ
ล้างตูดให้ใคร
เอาได้เด็บ
ให้เชฟ
ฮี
เออ ล้างที่ไหน
บอก
ล้างที่ไหน
นั่งกินรวม
เอาอะไรล้าง
เอาไปเบื่อหลัง
เอาแพมเพิร์สออกแล้วล้างด้วยอะไร
อังกี
ล้างขี้ด้วยอะไร เอาอะไรล้างเอาอะไรล้างตูด
นั่งนี่ นั่งนี่
เอาอะไรล้างน้ำนี่
นั่งน้ำ
น้ำแล้วก็ถูนี่
ดู
ถูอะไร
ตัวบู
ถูสบู่ถูสบู่ถูสบู่เสร็จแล้วทำไม
นี่
เสร็จแล้วก็ใส่
แเบอร์
ใส่แพมเพิร์สแล้วไงต่อใส่อะไรต่อ
แเบอร์นี่
ใส่แพมเพิร์สแล้วก็ใส่
แเบอร์
ทาแป้งไหม
เบง
ทาแป้ง ทาแป้งตรงไหน
เบงนี่
เออแป้งตรงไหนต้องตูดหรือตรงไหน
ต้องดู
ถ้าตูด
แบง
ขี้เหม็นไหม
แบงอะไร
ขี้หอมไหม
อ๋อดีหอม
ขี้ใครหอม
ดีเล็บ
หอมมากไหม หอมมากไหม
บ้า
โป้ง นิ้วนิ้วโป้งนี่
เดี๋ยวโป่
อ่านิ้วชี้
งพอดี
นิ้วโป้ง
เดี๋ยวโป่
นิ้วชี้
ง เดี๋ยวเด
นิ้วโป้ง
เดี๋ยวโป่
นิ้วชี้
ง เดี๋ยวเด
นิ้วก้อย
เดี๋ยวจ่อย
ไหนนิ้วก้อย เฮ้ย เอาอึดนิ้วก้อยออกได้ไหมเนี่ย อึด เออ นิ้วก้อยอ่ะนิ้วโป้ง
อี
นิ้วโป้งนิ้วโป้งก่อนนิ้วโป้งเออนิ้วชี้
เดี๋ยวโป่ ง ดดี
เออนิ้วโป้งนิ้วชี้ นิ้วก้อย เอ้ย เอานิ้วโป้งหุบไปว่ะเอานิ้วก้อยออกมา ออกได้ไหม เอออันนิ้วโป้ง
เดี๋ยวโป่ง
นิ้วชี้
เดี๋ยวดี
ไอ้นิ้วชี้
เดี๋ยวด
นิ้วชี้เออนิ้วโป้ง
ี เดี๋ยวโป่ง
นิ้วชี้
เดี๋ยวจ่อย
โอ้อันนี้โป้งชี้ก้อยโผล่มาเลย โป้งชี้ก้อย
ลอย
โป้งชี้ก้อย
บงลอย
โป้งชี้ก้อย
ลอยลอย
อ่าพูดนิ้วก้อยสิ
เดี๋ยวจ่อยเดี๋ยวจ่อย
เออ นิ้วก้อย
เดี๋ยวจ่อย
นิ้วก้อยใหม่สิ
ไอ้
เอ้ยโป้ง
ไอ้จ่อย
โป้ง
โบ
ชี้
ดีอูเออเออ โอ้โอ้โอ้
โอ้อบอบอบปีศาจอบ โอ้โหปีศาจอบ ปีศาจอบหันมา หาพี่เชดูนี่
อัพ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 
โอ้ โอ้โห
อัพ
โอ้ปีศาจอบอันโหดร้ายหลังจากเขาบอกว่านิ้วก้อย
จ้าจ้า
เอ้ยเฮ้ยนั่นนิ้วโป้ง นิ้วโป้งก่อนอ่ะอันนี้โป้งก่อน นิ้วโป้ง อันนั้นนิ้วอะไร นิ้วก้อย นิ้วก้อยแล้วอะไร ก้อยแล้วอะไรไหนโป้งสิ
ดาดี
อันนี้อะไรโอ้โหหล่อมากเลยโอ้หล่อมากเลย
เดียว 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 แบบเดียวเนี่ย
อันนี้โป้งใหม่เนี่ยนิ้วโป้งนิ้วโป้งสุดยอดสุดยอด ไอ้นิ้วโป้งสุดยอดสิ ไหนอุ้ย อุ้ย
Why?
ไหนนิ้วโป้ง โชว์นิ้วโป้งหน่อยครับ เฮ้ยอันนั้นอะไรตัวอะไรนี่ เฮ้ย เหมือนเอียนเลย รู้จักเอียนไหม
เอีย
เอียนสาระก็ ปลาไหล สวัสดีครับหน่อยสิสวยๆเออ
ไปดีรับ ไปดีเดรับ
ยก ยกมือหมดแถวตรง
ดุง
แถวหมดแถวตรง ก็เอ๋ย
เราได้ล้างดู
เฮ้ยก็ไก่ล้างตุงมีที่ไหน อ้าวก็เอ๋ย
เราได้ล้างดู
เฮ้ย ก็เอ๋ยก็ไก่
เราได้ล้างดู
เฮ้ย ไอ้ขอไข่อะไร
เราได้ล้างดู
เฮ้ยขอไข่กำลังตุง คอควายล่ะ
เราไปนานา
คอควายเข้านาคอคนล่ะ
นี่หลัง
คอคนขึงขัง คอละคัง
นั่งบ่า
อะไรต่อ
ลาไหลต่อ
อะไรต่อเนาะ
โอ้ได้ด้า
เออ อะไรอีก
ดาดาอะไรดี
เอออะไรอีก
ดาดัง นี่นี่
อืม
เฮ้
อ่ะก็เอ้ยก็ไก่ไหม้ลูก
โอ อะไรดังดุง
เฮ้ย สูตรใหม่ก็ไก่หลังตุง
ดาอะไรดังดุง
ถามพี่เคสิก็ก็อะไรพี่เค
ดาอะไรดังดุง เอ้ดาอะไร อะไร
ใครตัดผมให้นี่ใครตัดผมให้
อะไรอะไร อะไรอะไร
ฮะ
อะไรอะไร
เออถามพี่เชที่ดู
อะไรอะไร
พี่ชายกำลังงอนอยู่ครับ เจ้าชายเสียงงอน
เอ๊ อะไร
งอนหน้ามุดดินเลยครับ ก็เอ๋ย
เราได้จังดู
เฮ้ย สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับผมก่อน เชฟ
อืม จะไปเล็บมั้ง โอ้บอกไปเอามาไปรับตุ่มโอ้บอดบตุ่มเอาไปงาบัง โอ้ไปไปไป ไป
นิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้ง
บัง จะบอก
อ่ะตา
ตา
ไหนชี้ตาสิ ตา
ตา
หู
หู
จมูก
น้ำมูก
ปาก ปาก
มูก
ปาก
ปาก
คิ้ว
นิ้ว
ผม
บุ๋ม
จมูก
มู
หู
หู
ตา
ตา
ตาอยู่ไหนตาอยู่ไหน
แม่อยู่ไหน แม่เด็ก
ตาอยู่ไหน
แม่เด็กอยู่ไหน
ฮะ
แม่เด็ก
แม่เหล็กเดี๋ยวคอยเล่น เดี๋ยวคอยเล่น นิ้วโป้ง
ตัวดี
นิ้วโป้ง
ดี
นิ้วโป้งเขาอะไรเยี่ยมเหรอ
ว่าย ยำ
นิ้วชี้ นิ้วชี้ชี้ใคร
ถอย
เอ้ยนิ้วก้อยชอบนิ้วก้อยนะ นิ้วโป้ง
นี่ เออพี่เดดำ
โอ้ยเยย
อืม
โป้ง
อ้า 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 บอกแล้วหน่อยนี่นี่ บอกหน่อย ออกมาเร็ว
นอนยังนอนยัง
ออกมา
สวัสดีตรงสวัสดีครับก่อนจะพาไปกินนมละ
เร็วออกมาหน่อย เร็ว ออก ออกมาเร็วออกมาหน่อยเร็ว
โอ้ยออกไม่ได้ครับออกไม่ได้อุ้ยดมตูดกันด้วย ใครดมตูดวิชีล่ะ
ดี
ไหนทำหน้าทำหน้าร้องไห้ ทำหน้าบูดสิทำหน้าหน้าบูดยังไงคนร้องไห้หน้าบูด อืมยิ้มหวาน ยิ้มหวานทำรอรอรอไงทำรอไง หน้ารอเอ้ยหน้ารอได้แล้ว นี่นี่นี่หน้ารอ เฮ้ยจุดหมึกเอ้ย ไหนยิ้มหวาน ร้องไห้ร้องไห้
นี่
ร้องไห้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยร้องไห้ไงวะร้องไห้
โอ้ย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 
เอามือออกอ่ะพูดใส่พัดลม ดูพัดลมระบบปะ สวัสดีครับเร็วพูดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่